วะตรงข้างล่างอ่ะ
ก็ซื้อท่อใบใหม่เลยเดี๋ยวพาไปซื้อกูรวยแล้วทุกวันนี้ เออ
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker say
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่นี่ บ้าน ขี้กันหลุน <laughs> ทำอะไรอีก โอ้ ไปไม่ดีทะเลเดือด
ไม่ไปก็ ทำรถแล้วจะไม่ไปได้ไง
เออไปกี่คันวะ
นับเอาเอาหนึ่ง
มีรถให้กูขี่ไหมกูไม่มีรถขี่
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกส่งเข้าประกวดหกคัน
หกคันทันเหรอยังไม่มีเครื่องสักคันเลยมึงเพิ่งทำวันนี้
ไปดูของประตู
เหลืออีกสามวันมึงมึงจะทันได้ไงวะ
ไปดูของประตู
โหกลัวดีมไปได้งั้น เสร็จยัง เขาขี่รถเล็กๆกูขี่ห้าสามเอานี่น้องห้าสามพี่โอมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเงียบไหมนี่ ไหนฟังเสียงหน่อยดิ อือหือ นี่ติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม นิ่งๆจับๆ อันนี้แกมาเอารถยังนี่ อือหือนี่ เร่งเงียบๆนี่พาไปดูรถที่จะไปทะเลเดือดดีกว่า ไหนมีคันไหนไปมั่งโอ้โหขึ้นโครงใหม่เลยเหรอ
ใช่
นี่น้องดูนะครับผมขึ้นโครงใหม่ ล้วนๆนี่สเต็ปอะไรมั่งวะส่วนใหญ่ ห้าเก้าชักห้าหกชักห้ายืนแน่นอน
หกห้าหนึ่งสองสามคันห้าห้าห้าเก้าหนึ่งสองคัน
นุ่ม เออนี่นะครับผมสุดยอดไหม ให้ดูนะครับผมนี่อันนี้ เป็นรถที่จัดสภาพขึ้นใหม่เลยนะครับผมนี่ชุดสีกำลังวางอยู่ตรงนี้เบิกใหม่หมดเลย เฮ้ย แล้วเขาไปวันไหนนะวันที่ห้า
รุ่นนี้ไม่มีงานอินเนี่ยคือแบบแกรู้แล้วว่าผมแบบชอบทำแบบก่อนถึงก่อนถึงวันอะ
ไม่มีรถ เออไหนอะไร โอ้โหนี่นะครับผมข้อเหวี่ยงนี่พาดูข้อเหวี่ยงนี่ ก็มีไปทุกเวทนะครับผมไม่ใช่ทุกเวทหรอกหลายๆรุ่นเลย
หกจะห้า
หกชักห้าแต่เสื้อตัวนี้
สี่ครับ
ใหญ่อยู่นะ
ใช่
อันนี้ลูกเท่าไหร่ของใครวะนี่ อันนี้รถตัวเอง
ใช่รถตัวเอง
ยังไม่มีโครงเลยเฮีย
ไม่ออกดอกอันนี้หลังหลังถนน
เอออันนี้หลังถนน
ดูเอาก็รู้ว่าลูกอะไร
เออมองดูก็รู้ลูกใหญ่ลูกใหญ่แน่นอนคันนี้
ใช่ ลูกเล็กไม่ทำ
อืมลูกเล็กไม่ทำ
ขี้ขี้เกียจเวลาแพ้เขาเดี๋ยวเขาพูด
ไหนร้อยยี่ห้าคันไหนไปมั่งพาไปดูหน่อยดิ
ยังไงนะเปล่า
พาไปดูหน่อยดิไหน
นี่นี่คือนี่ทำกันอีกที ซื้อเสือบันมาปูหลังบ้านทำที่ทำรถโดยเฉพาะแล้วไปดู
อ๋อทางไหนพาไปดูหน่อย
ได้ได้
มึงโกหกกูแล้ว
คืนนี้คืนนี้ทำทั้งคืน
ทำทั้งคืนร้อนติดแอร์ติดแอร์กูถึงจะมา
ฮะ ติดแล้วติดแล้ว
นี่
โอเคนี่
อ๋อนี่จะทำรถตรงนี้
ได้ทำทั้งคืนแล้วนี่ซื้อเสือบันมาปูข้างหนึ่งแล้วนี่
เอ้ยมึงไม่ทำตรงนี้วะโล่งๆวะ
ไม่ตอนนี้มันหนองหูเขาแล้วนี่มัน
อ๋อเมียนอนว่างั้นเถอะ
ซื้อทีวีให้เมียนอนดู
อืมซื้อทีวีให้เมียนอนดู
ยกป้าไง
ไหนเราซื้ออะไรนี่เอาไปไหมนี่ซื้อพี่โอมขโมยขโมยซื้อไปไหมวะ
ว่าจะขโมยไปอยู่อ่ะ
เออเดี๋ยวลองคุยแกก่อนเดี๋ยวคุยแกกูเอาไปเลยเลยกูขับเซอร์ดีกว่าไม่มีรถขี่ว่ะ
ได้ นี่คันนี้ไม่ทัน
ทำไมอ่ะ โครงรถใครอันนี้
ของรถผม
ใช่ไหมน่ะ เฮ้ยแต่รถเยอะว่ะ
มีอะไรหมดแล้วแต่ยังไม่ประกอบไปเฉยทำรถลูกค้าก่อนดีกว่าเอาเงินด้วย
ชัวร์ไหมน่ะจะได้ไปไหมน่ะ
ยังไม่มีเงินไป
แล้วนี่รถใครนี่มาจากไหนนี่เห็นมีชักยาวอีกแล้วชักห้า
รถผม
เอาเฮ้ยมึงฟื้นจังวะทุกวันนี้
รถผม
บอกแล้วให้เลิกยาเยอะมึงก็ไม่เลิกจริงๆเนาะโอ้ทำแต่ยา
คันนี้นี่แหละเดี๋ยวคืนนี้เราติดเครื่องแล้วมี
ติดได้ไหมนี่ตอนนี้
ได้เดี๋ยวท่อรั่ว
เออติดให้ดูหน่อยเอาลูกอะไรคันนี้
อ๋อ
ลูกอะไรคันนี้
ห้าเก้าชักห้า
ห้าเก้าชักห้าอืมกูยืมเครื่องใส่รถกูหน่อยกูอยากไปสภาพนี้ว่ะ
เฮ้ยเบ้ง อันนี้ท่อมันท่อมันรั่วว่ะตรงข้างล่างน่ะ
ก็ซื้อท่อใบใหม่เลยเดี๋ยวพาไปซื้อกูรวยแล้วทุกวันนี้
ท่อมันท่อมันรั่ว มันจับไปเบาหอกไง
เออ ไปไหมคันนี้ ไปไหมคันนี้คิดว่า
คิดว่าไปอ่ะ
คิดว่าไป
เดี๋ยว
อันนี้รถมึงเองอีก
ทำไมอ่ะ
โอ้โหรถเยอะทุกวันนี้เฟ้อมึงทำเหี้ยมาวะรวยนะเรานี่ นี่นะครับผมพาดูอันนี้จัดสภาพไปเลยเหรอ
อืม
อันนี้ลูกอะไรนี่อย่างคันดำนี่ลูกอะไรที่ไปบอกเขาไว้เลยอะเผื่อเขาเจอกันกลางทาง
หก หกชักห้า หกชักห้า
หกหกจังห้า
ใช่
คันนั้นแหละคันเขียว
เครื่องก็ติดแล้ว
คันเขียวก็หกจังห้าใช่ไหม
แค่นั้น หกชักห้า
คันไหนอีก
หกหกชักห้า ห้าเก้าชักห้า
อ๋อมีห้าเก้าไปคันเดียว
แต่แต่คันนี้ก็ไม่รู้ว่ารถแต่เป็นรถหลังถนนไง
อ่ารอดู
มันหนักเบาไม่รู้กันอยู่
อืมรู้ๆกันอยู่คือไปแน่นอน
ไป
แต่แต่กูไม่รู้อ่ะไปไหม
ก็ ก็เข้าใจคือว่าชอบทำรถตอนคืนอยู่แล้ว
อ๋อรอบที่แล้วไปเป็นไงมันไหม
มัน
ก็คือน้องๆนะครับก็ที่ไปนะครับก็พยายามแบบว่า save ตัวเองนิดหนึ่งนะครับอย่าเล่นกันมั่วนะครับผมขี่ก็อย่าขี่โหดกันหลายขี่พอสนุกสนุกขำๆพอแล้ว
ใครขี่ไม่เป็นก็ชิดชิดซ้าย
อืม ขี่ไม่เป็นก็ชี้ซ้ายไว้ก่อนเย้ รอบนี้วิ่งเส้นไหนบอกทางน้องๆเขาหน่อยเผื่อเจอกันกลางทาง
วิ่งเส้นที่ไปเลยวิ่ง
โดนดักอยู่กลางทางหนุ่มน้อยเกมอยู่กลางทางไม่ได้ไปนะครับผม โอ้โหนี่อันนี้ก็ไปแน่นอน
ไป ซื้อเครื่องชาร์จแบตมาแล้ว
หอมีตู้ชาร์จแบตแล้ว
ซื้อมาแล้วจะชาร์จแบตคันนี้
เออทำรถให้กูไปไหนไปกูไปสภาพนี้แล้ว เนี่ยไปเดิมๆอย่างนี้แล้ว กูอยากขี่อย่างนี้นะเว้ยแต่เป็นลูกใหญ่ไว้ก่อนเนาะ
ใช่
เฮ้ยให้มันขี่สบายนะเว้ยถ้าเป็นสภาพนี้ อืม ไปวันไหนไปวันไหนไปวันที่สี่หรือวันที่ห้า
ที่ห้าดิไปพร้อมเขา
ไปกี่วัน อยากไปนอนสักห้าวันได้ไหมวะ
น่าจะกลับวันอาทิตย์อ่ะ ห้าหกเจ็ดเพราะว่ามันไปวันศุกร์พอดี
เออเนาะ เออ เออห้าหกเจ็ดเดือน
วันที่ห้าตรงกับวันศุกร์เนี่ยวะ
เออหาไปเที่ยวด้วยเนาะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
เออวันที่ห้าตรงกับเพราะว่าวันนี้วันที่หนึ่งวันจันทร์วันที่ห้าตรงกับวันศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับวันอาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์กับวันอาทิตย์ไปนอนเล่นด้วย
เออ
เช่าบ้านสักสิบห้าหลังเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่าต่ออีกเลย
ใช่หารกัน
เออหารกันมึงเลี้ยงกูไม่ได้นี่
คนละสาม แกจะมีเงิน
เฮ้ย ก็คือเดี๋ยวพวกพี่จะไปกันนะครับผมก็ใครที่อยากให้ไปทะเลเดือดใครที่อยากเจอกันทางตัดติ๊กเกอร์ทันไหมว่ากูวันนี้
ผมมีผมมีติ๊กเกอร์ผมมีแจกแล้วแบบเยอะ
มึงมีของมันมีอยู่แล้วแต่ของพี่หมดนะครับก็
เสื้อด้วยแม่งเสื้อเสร็จไม่ทันล่ะ
ใครอยากได้ของพี่นะครับที่จะ
เสื้อเสื้อวันที่สิบอ่ะ
อืม
แม่งเสร็จไม่ทันเพิ่งส่งยอดเลย
ใครอยากได้สติกเกอร์พี่นะครับก็ ถ้าพี่มีแจกก็เจอกันกลางทางโบกใครอยากได้พี่จะให้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากให้พี่ส่งให้นะครับพี่ขอแผ่นละห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมก็เพราะว่าพี่บอกตรงว่าพี่เป็นคนโคตรขี้เกียจไปส่งเลยนะครับไปส่งแต่ทีมันเยอะมากเลยนะ
เสื้อ ขี้เหนียว
อืมไม่ได้ขี้เหนียวแต่มันเหนื่อยนะการไปส่งแต่ถ้าใครเจอกันตามทางนี้นะครับหรือเจอกันที่ไหนก็ช่างขอพี่พี่ให้ได้ตลอดนะครับแต่ถ้าใครอยากให้ส่งไปให้ก็ขอเป็นแผ่นละห้าสิบบาทรวมส่งไปแล้วกันเนาะนี่ไม่ใช่แผ่นละห้าสิบหรอกเอาไปสองแผ่นเลยไป สบายชิว นี่อันนี้กำลังทำรถจัดสภาพไป แล้วเครื่องนี่อยู่ไหนหมดอยู่ในห้องหมดเลย อืม
ลงก่อนตอนคืน
รอประกอบตอนกลางคืนแข็งก็ยังเพิ่งเอาไปคว้าน
เสร็จหมดแล้ว
โอ้โหวันนี้วันที่หนึ่งมึงเพิ่งทำรถไม่ทันหน่อยกูว่า
ทันยังไงก็ทัน
อ่าถ้ามึงว่าทันกูก็ว่าทันเลยอ่ะ ทำอะไรเซ็ตสปริงโชค
ใช่
โอ้โห ตัดแกนยังอันนี้
ตัดแล้ว
ตัดตัดกี่นิ้ว
สองนิ้ว
สองนิ้ว
เออได้ปะ
นี่นะครับผม
ได้พอแล้ว
ตัดแกนโชคสองนิ้วนี่อันนี้ก็ตัดสปริงออกเรียบร้อยแล้วก็สูตรไล่โชคแบบไทยบ้านกันนะครับผมอันนี้ นี่ก็เป็นรถ ไม่เบาว่ะกึ่งเบาเฉยๆ
ก็รอข้างไหมล่ะ
ก็คือแค่โชคหน้ากึ่งกระบอกโชคกึ่งเฉยๆ
ก็เปิดได้เพิ่มด้วยเลย
อือหือนี่น้องๆดูกระบอกโชคนะครับผมกึ่งมาแล้วนะก็หล่อๆสวยๆ
กี่บาท
แล้วแต่คนจะชอบนะครับผมแต่ว่าโชคหลังนี่เป็นแก๊สซี่นะคันนี้นี่ ให้ดูนะครับผมใส่ก็พยายามใส่ดีๆนิดหนึ่งนะครับผมโชค
แล้วกลับมาก็กลับมา
ก็คือ ถ้าน้องๆไปใส่โชคอัน ไม่กี่บาทบางทีมันเด้งมันขี่ยากนะครับผมก็แนะนำแก๊สซี่เลยก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีแก๊สซี่ วาย เอส อย่างนี้ใส่ไปเถอะ สบายสบาย นี่ครับรอๆเลยร้อยยี่สิบห้าคันนี้
หล่อ
โอเคนะครับน้องๆก็สำหรับทริปทะเลเดือดนะครับก็คือว่าถ้าไปก็เห็นนะครับผมก็เดี๋ยวแล้วเราไปเจอกันอยู่ที่ ที่ไหนวะพัทยานะครับผมก็คือเขาจะไปที่พัทยากันถ้าพี่ไปน้องๆก็จะเห็นนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ไปน้องๆก็ไม่เห็นแต่คือไอ้หนุ่มไปแน่แล้วก็ส่งรถประกวดคือแล้วน้องๆอยากชมคลิปคันไหนเดี๋ยวพี่จะนั่งประกอบเครื่องให้ดูเลยนะครับว่าเราเอาเครื่องไหนไปมั่งนะครับคือก็บอกตรงๆว่ามีหกหกชักห้าคือเป็นลูกใหญ่แล้วก็มีห้าเก้าชักห้านะครับผมก็คือหลายๆคันแหละเดี๋ยวที่จะเอาไปก็เดี๋ยว จะพาดูตอนประกอบเครื่องด้วยอีกทีหนึ่งเป็นคลิปหน้านะครับผมซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวนั่งวันนี้เอาของไปทำอยู่ก็เป็นพรุ่งนี้น่าจะได้ ของมาทั้งหมดก็คือมีทั้งข้อเหวี่ยงแข็งเครื่องคือเริ่มทำนะครับมีเวลาสี่วันนะครับน้องๆทั้งทำทั้งไล่รถก็เดี๋ยวเราจะมารอดูกันด้วยว่าทันหรือเปล่าแล้วก็ทันกี่คันนะครับผมก็คือแต่ช่วงนี้ข่าวแรงนะครับผมก็คือ พี่นั่งดูอ่านข่าวข่าวหนึ่งแล้วพี่รู้สึกแบบว่าเศร้าใจมากเลยคือมีอู่หนึ่งนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนให้เพื่อนทำรถให้ แต่เพื่อนทำรถไม่แรง เพื่อนบอกว่าเพื่อนเคยพูดว่าเพื่อนจะทำให้แรงแต่เพื่อนทำให้ไม่แรง ไปยิงเพื่อนนะครับผมก็คืออันนี้ก็เกินไปนะครับผมบอกว่า งั้นก็ ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คนไปยิงก็ผิดแน่ๆแหละคือการไปยิงเขานี่มันผิดแน่นอนเลยครับผมก็อย่าให้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันถึงขั้นอย่างนั้นเลยนะครับผมใจเย็นๆตั้งสติกันนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลเดือดเดี๋ยวเราทำรถกันก่อนขอเวลาหนึ่งสองสามสามวัน วันที่สี่คือต้องพร้อมทุกอย่างแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในที่ทะเลเดือดใครที่รับชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องพี่ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน กลางทางนะครับน้องๆใครที่ไปเม้นมาหน่อยแล้วใครอยากชมคลิปอะไรเม้นมาคอนเทนต์คิดไม่ออกตอนนี้สมองตันแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับผมไป
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.